คือบ่อไทไลน์นะครับที่นี่เป็นบ่อแนว fishing park สำหรับการท่องเที่ยวนะครับก็มีฝรั่งมาตกเยอะนะปลานี่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ปลาค่อนข้างใหญ่นะครับนี้เราเอามาเป็นไทก้อนเบอร์สิบห้านะครับเราต้องใช้ไทก้อนเบอร์สิบห้าเพราะว่าปลามันใหญ่นี่เรามี feabball นะครับ จากพื้นแค่นี้เลยนะตัวตั้งจริงๆจริงใช้ไซส์ L ก็ได้นะครับเป็นขนมปังลำใส่เชือกเผือกนะทุกคนสามหกปลาคาเบน ยกขึ้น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 อ๊บ
กลับอะไรพี่
สงสัยไม่ใช่แล้วพลิกอย่างนี้ สงสัยพลิกตัวอย่างนี้น่าใช่แล้ว เรามาล่ากระโห้อุ้ยเห็นหางแล้วเห็นหางแล้วโดน
โดนแล้วพี่
บ่อที่ Pattaya นะครับไทยไลน์
ใช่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 
เร็วๆ Siamese baby Siamese ไทก้อนกับ feabball นะทุกคน นี่
ตัวตัวซาซิ่ง
นี่น่ารักเลย พร้อมแล้ว พี่ กระโห้